2สมบัติสร้างสรรค์เข้าที่3 2 1ไป พอครับ โอ้ลำตัวดีครับจังหวะแรกฉลุย
แม่นแล้วกระจอบาน
ยังยืด เริ่มโยกอุ้ยเผาลำตัวเลยครับ เริ่มโยกเริ่มเบียด นี่เมฆขาวนี่ ได้หน่อยได้หลายโบลูนะครับนี่เมฆขาวด้านหน้านะครับชัดเจนในฝ่าน้ำเงินพื้นเดียว ชัดเจนนะครับไต่ขาวลงมาจะเป็นฝ่าน้ำเงินหลัวๆครับ ฝ่าน้ำเงินหลัวๆเข่าเท้าน้ำเงินพื้นเดียวนะครับนี่เบียดทั้งขวาของขาวยิงแกง ผู้ใด
เฮ้ย มาไงวะ เฮ้ยทำไมรอวะ ยังไม่พักสีตังไหม มาทุ่มลาวะ ฮะ มาทุ่มลาวะ ไม่ร้อย เฮ้ย ถอยกันวะ
เก้ายอดนิด
มัน
แล้วก็โน้
เฮ้ยธรรมชาตินะ ฮะ ธรรมชาติหรอ
ไปแป๊บนึง นั่นเห็นบ่ล่ะ เก่ามันหมอกเลยนะครับเมฆหมอกหลาย จุดใดยังบ่ติดนะ